กลับมาในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมอยู่กับผมการุณชางประยูรครับและอาจารย์วิชาญเวชสุวรรณครับเรายังพูดคุยกันถึงเรื่องของการปรนนิบัติผิวกายนะครับให้เรียบเนียนกระชับง่ายๆด้วยตัวคุณผู้ชมเองที่บ้านครับอาจารย์ครับกลับมาคุยกันต่อครับเรื่องของการขัดผิว
ครับ ฮะ
นางแบบของอาจารย์ที่พามาวันนี้เนี่ยขั้นตอนแรกเลยที่อาจารย์ ทำคือการขัดผิวก่อน
ครับใช่ครับ
ครับแล้วยังไงต่อครับอาจารย์ครับ
หลังจากที่ขัดผิวเสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าขนหนู
ครับ
ชุบน้ำเช็ดออกไป
ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการนวดเพื่อทำ
ครับ
shaping cream ด้วย shaping cream ก็คือเราจะมาทำผิวบริเวณตรงส่วนนั้นที่มีการสะสมของเซลลูไลท์
ครับ
นะฮะหรือว่ามีไขมันส่วนเกินเนี่ย
อืม
ให้ผอมเพรียวๆขึ้น
ครับ
ครับด้วยการใช้ shaping cream นวดครับ
ครับ Shaping Cream นี่คือเป็นการเหลาหุ่นแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ผมพูดอย่างนี้ได้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเป็นการทำให้ได้สัดส่วนตามที่เราอยากจะให้เป็นแบบนั้น
ฮะใช่ครับ
อาจารย์แต่มันใช้ระยะเวลานานไหมครับ
สำหรับ Dramatic Shaping Cream ตัวนี้จะต้อง ถ้าจะให้ลดกระชับสัดส่วนจะต้องใช้เวลาในการทำนาน
ครับ
ควรจะให้คนอื่นทำให้ครับ
อืม ครับ
เพราะว่าในแต่ละจุดเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการนวดเพื่อให้ไขมันแตกตัวทันทีเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการทำนาน
ครับ นวดแรงไหมครับ
ต้องมีน้ำหนัก
อืม
หาต้องมีน้ำหนักเต็มที่เลยพอสมควร
เต็มที่
ในบริเวณที่มีเซลลูไลท์สะสมมาก
อ๋อครับ
ฮะหรือเราจะ นวดในบริเวณผิวส่วนอื่นก็ได้ที่ไม่ได้มีการสะสมของเซลลูไลท์เพื่อเติมความชุ่มชื้นก็ได้
ครับ ครับ ได้เหมือนกัน
กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้มาหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวก็ได้
ครับ ครับ
ครับได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างครับ
ครับวันนี้อาจารย์ก็คือนวดให้กับนางแบบ
ฮะใช่ครับ
นะครับอาจารย์นวดส่วนไหนนะฮะ
ขา
ขาต้นขา
ต้นขา
ครับ
ครับเน้นที่ต้นขาเพราะว่า
ครับ
บริเวณต้นขาและโคนขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของผู้หญิงที่มีการสะสมของเซลลูไลท์เนี่ยจะมีเยอะ
อืม ครับ
ติดอันดับต้นๆเลยทีเดียว
คือบางคนชอบใส่สั้นๆพอเดินนำหน้านี่เห็นอะไรเป็นก้อน
เป็นก้อนๆเป็นคลื่นๆลอนๆเป็นลูกๆขึ้นมา
ๆอืม ครับ
ก็ดูไม่สวย
ครับ
ครับก็สามารถที่จะทำได้
อันนี้นวดนานเท่าไหร่ครับอาจารย์
ผมว่านวดแต่ละครั้งเนี่ยถ้าหากว่าไปเข้าคอร์ส
ครับ
นวดเซลลูไลท์เนี่ย1ชั่วโมงแน่ๆ
1 ชั่วโมงครับ
หาในสัดส่วนในส่วนต่างๆที่มีทีนี้ถ้าหากว่าจะตัดทอนลงมา
ครับ ครับ
ในแต่ละส่วนเพื่อถ้าจะให้เห็นผลว่าถ้าสมมุติว่า เราจะเอาบริเวณโคนขาที่หนามาก
อ่ะ ครับ
แล้วจะให้ลดลงเลยเป็น
อืม
ครึ่งนิ้วเนี่ย
ครับ
ครึ่งชั่วโมง
อืม
สักครึ่งชั่วโมง
แค่นั้นเอง
ฮะ
ครึ่งชั่วโมงสามารถลดต้นขาได้ครึ่งนิ้ว
ครึ่งนิ้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
อย่างนางแบบที่อาจารย์นวดวันเนี้ย อาจารย์ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับอาจารย์
เราสาธิตแค่แป๊บเดียวเราทำให้เห็นดูว่าน้ำหนัก
อืม ครับ
น้ำหนักในการนวดเพื่อที่จะสลายเซลลูไลท์เนี่ย
อืม ครับ
มันไม่เหมือนกับการนวดผิวธรรมดา
คือจะลงน้ำหนักมากขึ้น
มากขึ้นคือต้องมีการโกยต้องมีการยกต้องมีการบีบ
ครับ อา ครับ
เพื่อให้เนื้อครีมเข้าไปทำการ ให้เซลลูไลท์ที่สะสมอยู่ในชั้นใต้ผิวเนี่ยแตกตัว
ครับ ก็คือคุณผู้ชมทำตั้งแต่เวลาครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงได้เลยนะครับคราวนี้พอเสร็จจากตัวนี้แล้วเนี่ย
ครับใช่ ฮะฮะ
Shaping Cream ใช่ไหมครับอาจารย์อีกหนึ่งตัวที่ต้องใช้ต่อกันเลย
ครับ ฮะหลังจากที่เราทำการสลายเซลลูไลท์แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มเนียนขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องเติมความกระชับครับ
อืม
ฮะก็จะต้องทำให้ผิวเนี่ยกระชับ
ครับ
ไม่ให้มันหย่อนคล้อยหรือว่าให้มันเหี่ยว
ครับ
ฮะโดยการใช้ Dramatic Firming Cream
ครับ
ฮะ Body Firming Cream
ชื่อก็บอกแล้วนะว่า firm
Firming นะครับก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้นจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนเจล
อืม ครับ ครับ
ฮะสีคล้ายๆเหมือนชา
ครับ
ฮะเข้มๆนะครับก็นวดลูบไล้ไปในบริเวณผิวไม่ต้องหนักเหมือนตอนที่ทำ
ครับ อืม
shaping
ครับ
เพราะว่าอันนี้จะเป็นขั้นตอนแค่การเหมือนกับเราทาครีมเข้าไปบำรุงผิวเพื่อให้มันเกิดความกระชับเท่านั้น
ครับ ครับ
ก็ให้เขาซึมเข้าไปในผิวหลังจากนั้นก็เขาก็จะเข้าไปทำกับปฏิกิริยากับผิวหลังจากนั้นต่อไปเอง
อืม ครับ อืม
อันนี้ก็ทาได้ทั่วในบริเวณที่เรานวดเอาไว้
ครับคือหลังจากนวดเสร็จแล้วใช้ครีมตัวเนี้ยทาไปแล้วเราต้องนวดอีกครั้งไหมครับ
ครับ ไม่แล้ว
ทาแล้วทิ้งเอาไว้เลย
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราทาเหมือนกับเราลูบ body lotion หลังอาบน้ำธรรมดานะฮะ
อา
ก็ต้องมีท่าของเขานิดนึงก็ต้องไปสังเกตดู
ครับ อืม
ในวิดีโอเทป
ขณะที่อาจารย์นวดนางแบบวันนี้เนี่ย
นะครับ ฮะ
ท่าคือก็จะเหมือนกับการที่ใช้ Shaping Cream หรือเปล่าครับอาจารย์
คล้ายๆกันแต่ว่าน้ำหนักไม่เท่าน้ำหนักจะเบากว่ากันหลายเท่าตัว
อืม เบากว่ากันหลายเท่า
ฮะใช่แต่ว่าถ้าในการนวดเพื่อที่กระชับเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ต้องคำนึงถึงทิศทางด้วยเช่นกันเหมือนกันนะฮะ
ครับทิศทางเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ถ้าหากว่ากล้ามเนื้อตรงไหนที่มันจ้องที่จะย้อย
ครับ
เราก็ต้องนวดยกขึ้น
ตรงไหนดูจะย้อยสวนทางมันไปซะ
ส่วนใช่ย้อนแรงโน้มถ่วงนั่นเองฮะ
อาสมมุติถ้าเรายืนปั๊บต้นขาคือต้อง
โกยขึ้น
โกยขึ้นจากโคนขาขึ้นไป
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่นวดลง
ส่วนถ้าต้นแขนถ้าใหญ่อยากจะลดต้นแขน
ฮะ
เราก็โกยขึ้นหัวไหล่
ฮะโกยขึ้นหรือตั้งแขนขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ไหมครับ ตั้งแขนขึ้นแบบนี้
ฮะแล้วก็ยกตั้งฉากขึ้น
อ๋อแบบนี้เหมือนกันอันนี้นวดเองได้
ฮะ นวดเองได้
อาจารย์แล้วคนบางคนสะโพกใหญ่สะโพกผายจะนวดให้มันเล็กลงได้ไหม
มีครับแต่เนื่องจากว่ามันอยู่ด้านหลัง
ครับ
คนที่มีเนื้อเยอะ
ครับ
รูปร่างท้วมเนี่ย
ครับ
จะมีปัญหาเรื่องการเอาแขนไปถึงช่วงหลัง
อืม
จะไม่ค่อยถึงนะผมว่าคุณเอ
นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นจะเมื่อยมาก
อืมให้คนอื่นนวด
ถ้าหากว่าใช้ Dramatic Shaping Cream ตัวนี้ต้องใช้เวลานาน
ครับ ครับ อืม
คงจะไม่ไหว
โกยอย่างเดียว แต่โกยเองก็ไม่ได้
ไม่ไหวเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการทำนาน
ครับ
ชุด Dramatic 3ชิ้นเนี้ย
ครับ
ถ้าจะให้มันได้ผล
ครับ
ทันทีในหนึ่งครั้งที่ทำต้องให้คนอื่นทำเป็นเวลานานๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะทำกับตัวเองที่บ้าน
ครับ อื ม ครับ
ในระยะเวลาแค่สั้นๆไม่กี่นาทีเนี่ย
ครับ
ต้องเป็น Body Creator ครับ
เป็น Body Creator
ใช
อาจารย์ตัวเดียวกับ3ตัวนี่มันแตกต่างกันยังไงอะครับ
่ วัตถุประสงค์แรกก็คือให้คนอื่นทำเน้นให้คนอื่นทำแต่ต้องทำเป็นเวลานาน
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะผลิตภัณฑ์3ตัวที่เป็นกระปุก3กระปุกเนี่ยให้คนอื่นทำแล้วต้องทำเป็นเวลานาน
ฮะ ยกเว้นสครับ
ๆสครับทำเองได้
ทำเองได้ฮะแต่ถ้าเป็นการ
อืม
shaping เนี่ย shaping เนี่ยต้องใช้เวลานาน
ครับ ครับ
ฮะเหมาะที่จะให้คนอื่นทำมากกว่า
ครับ
ฮะ
คราวนี้นอกจากนั้นอาจารย์บอกว่าถ้าอยากจะทำเอง
ครับ
ให้ใช้ Body Creator
ใช่ใช่
ทำยังไงครับอาจารย์
นวดและตบ
นวดและตบ
ในแต่ละจุดเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที
อืม อาจารย์แล้วนวดหนักเหมือนกับการ shaping cream ไหมครับ
ใกล้เคียง
อืม
ใกล้เคียงกันเลยมีทั้งนวดและตบแต่
ครับ
Body Creator เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของสารที่สามารถซึมลงไปทำงานได้รวดเร็
อืม
วกว่า Dramatic ในกลุ่มแรก
ครับ
ฮะเพราะฉะนั้นในแต่ละจุดเนี่ยสามารถที่จะทำเพียงแค่ 2-3 นาทีในแต่ละครั้งแต่ต้องขยันทำเช้าเย็น
ครับ ครับ คือเช้าก็ทำครั้งหนึ่งเย็นก็ทำครั้งหนึ่ง
ถ้าทำต่อเนื่องกันสักประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ย
ครับ
ลงแน่นอน
แต่ก็ไม่ต้องใช้เวลาถึง30นาทีหรือ1ชั่วโมง
ไม่ต้อง
เราก็ทำเองได้ด้วยแต่ต้องลงน้ำหนักที่
ใช่ใช่
มีการลงน้ำหนักที่มากขึ้น
ฮะใช่ครับน้ำหนักก็เหมือนกับ body เหมือนกับ
Shaping Cream
Dramatic เหมือน shaping cream
ครับ
เหมือนกันมีน้ำหนักเท่ากันมีน้ำหนักเหมือนกันมีการตบได้เหมือนกัน
อา ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าใช้เวลาแค่แป๊บเดียว
ต้องล้างออกไหมครับ
Body Creator ไม่ต้องล้างออก
แล้วDramatic Shaving Cream
ถ้าหากว่าขึ้นอยู่กับคนบางคนเนี่ยถ้าเกิดเขาหลังจากที่เขาทำไปแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาต้องใส่เสื้อผ้าแล้วเขารู้สึกรำคาญหรือเหนียวเหนอะหนะขึ้นมาเขาก็สามารถล้างออกได้เพราะเนื่องจากว่าเขาใช้เวลาในการนวดนานเนื้อครีมมันจะลงไปทำงานที่ผิวละ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
มันลงแล้วเพราะฉะนั้นสามารถที่จะล้างออกได้แต่ถ้าเป็น Body Creator เนี่ยเราใช้เวลาในการนวดแป๊บเดียวแต่ต้องปล่อยให้เนื้อครีมเขาทำงานอยู่ที่ผิว
ครับ อืม ครับ อ๋อเป็นอย่างงั้นเอง
จึงไม่ล้างออก ให้เขาทำงานแทนเราอ่ะ
ครับ
เหมือนเราไปกระตุ้นให้เขาแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเขาจะทำงานแทนเราต่อ
ครับ
ฮะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นก็จึงสะดวกในการที่จะใช้กับตัวเองได้ที่บ้านได้ทุกๆวัน
ครับ
ขอให้ขยันเท่านั้นเองอ่ะ
ครับอาจารย์ครับนั่นแปลว่าผมเข้าใจถูกต้องไหมนะครับอาจารย์สำหรับ3กระปุกนี้เนี่ยนะครับชุด
ครับ ฮะ
Dramatic เนี่ย
ฮะ
3กระปุกนี้เนี่ยตั้งแต่เรื่องของการขัดเนี่ยขัดเองได้
ครับครับ
ส่วน Shaving Cream เนี่ยแนะนำว่าให้มีผู้ช่วยจะดีกว่า
ใช่เพราะมันใช้เวลาในการทำงานนาน
แล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก30นาทีถึง1ชั่วโมง
ครับใช่
เล้าหุ่นได้ตามใจปรารถนา
ฮะใช่ครับ
นะครับอาจารย์บอกอยากจะลดสักครึ่งนิ้ว30นาทีนี่ก็โอเคแล้ว
ลงเลยนะฮะ
ครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็นตัวมาร์คใช่ไหมครับ
มาไม่ใช่เป็น firming ครับ
เป็น firming ขออภัย
เป็น firming cream ครับ
เป็น firming ช่วยทำให้มัน
กระชับ
กระชับนะครับ
ครับทำให้กล้ามเนื้อไม่หย่อนคล้อย
นี่คือใช้ได้โดยที่ให้คนอื่นช่วยเรานะครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือ
ฮะ
Dramatic นะครับ เป็นตัว Body Creator
ครับ
ตัวนี้นี่ก็คือว่าใช้เองก็ได้
หรือให้คนอื่นทำให้ก็ได้
นวดเองก็ได้ ให้คนอื่นก็ได้เหมือนกัน
ใช่โดยใช้เวลาสั้น
ที่สำคัญ ตัวนี้ใช้เวลา 2-3 นาทีเท่านั้นเอง
ๆในแต่ละจุด
ต่อ 1 จุด
ใช่ครับ
โอ้โหอาจารย์แค่นี้ก็ทำให้คุณผู้ชมนะครับ ได้รูปร่างตามที่ใจตัวเองปรารถนาแล้วนะครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่าอาจารย์หลายๆคนพอฟังวันนี้ปั๊บเนี่ย ผมว่าต้องวิ่งไปหามาเป็นเจ้าของแล้วแหละ
ก็ต้องสร้างแรงบันดาลใจนิดหนึ่งเนาะถ้าอยากจะมีหุ่นเพรียวสวยงามใส่เสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ สุดท้ายครับอาจารย์พุงก็ลดได้ใช่ไหมครับ
ทุกตำแหน่งที่มีเซลลูไลท์สะสมครับ
แต่ใช้กับหน้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ห้ามเลยนะ
ตำแหน่งที่สูงสุดของ Body Creator ที่จะทำคือบริเวณปีกหลังเท่านั้น
ครับ
เลยจากนี้ไม่ใช่แล้ว
คอได้ไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ได้แค่นี้
ใช่ครับ
แค่ถึงปีกหลัง
บริเวณสูงสุดคือปีกหลัง
อกได้ไหมครับ
อก ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงใช่ไหมฮะ
บริเวณตรงนี้มักจะไม่มีการสะสมของเซลลูไลท์
คือใต้ช่วงนี้
บริเวณปีกหลัง
ปีกหลังตรงนี้เป็นต้นไปจนลงไปถึงเท้าเลยได้หมด
ฮะใช่ครับ ครับครับ
นะครับเอาละครับวันนี้ครับเราได้ความรู้มากทีเดียวครับ
ฮะใช่ครับ
ในการที่จะดูแลรูปร่างของตัวเองนั่นนะครับ ให้ดูแล้วในวันนี้สามารถเหลารูปร่างของตัวเองได้อย่างใจต้องการเลยนะครับ
ครับ
เป็นรูปร่างในอุดมคติที่ใครๆก็อยากได้ วันนี้ต้องขอขอบคุณครับ อาจารย์วิชาญเวชสุวรรณครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ
ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับสนับสนุนโดย Giffarine Centella Body Lotion ครับ อยากให้คุณมีสุขภาพผิวที่เรียบเนียน กระชับแล้วก็ได้สัดส่วนครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากพูดคุยกับเราครับ เขียนอีเมลมาได้ครับที่ giveme5@giffarinechannel.com ครับ หรือติดตามความเคลื่อนไหวของเราทาง Facebook ก็ได้ครับ หรืออยากจะชมรายการย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันครับที่ www.giffarinechannel.com ครับสำหรับวันนี้ครับผมการุณชางประยูนครับและอาจารย์วิชาญเวชสุวรรณต้องลาไปก่อนครับ พบกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ